ก็คือผู้ที่จบปริญญาตรีนี่ทำงานทำงานไปถึงขนาดไหนครับ ถ้าเป็นผู้จัดการระดับไหนก็เทียบเอาครับ ต้องเป็นระดับ ชุมชนนะครับชุมชนบางทีผู้ใหญ่บ้าน หลายหลังคาเรือนนะครับจำนวนคนอาจจะหลายร้อยครับบางทีเป็นพันคนก็มี ขึ้นอยู่ที่ว่าชุมชนใหญ่หรือชุมชนเล็กนะครับ ก็เทียบเอา ถ้าเกิดรายละเอียดยังไงก็ตอนที่ปฏิรูปจริงๆแล้ว ก็คุณสังกัดหน่วยงานอะไรหน้าที่ตำแหน่งอะไรก็ ว่ากันไปตามหัวหน้าคุณนะคุณได้ขนาดไหนหัวหน้าขนาดไหนเดี๋ยวพวกหัวหน้าคุณเขาก็ หาคุยกับพวกที่เป็นแบบผู้ใหญ่กว่าหรือหัวหน้าของเขาอีกที ก็ก็จะไล่ไล่ ลำดับของรายได้กันนะครับกันลงมา ก็เมื่อปฏิรูปแล้วก็ ทั่วประเทศก็จะอยู่ในมาตรฐานของรายได้เดียวกันนะครับตามเกณฑ์ตามขั้นตามความรู้ความสามารถนะครับ ของแต่ละท่านนะครับ ก็ตามนี้นะครับ แล้วก็ ข้อที่แปดนะครับ ข้าราชการและประชาชนเนี่ยจะได้รับสวัสดิการนะครับสูงสุดหรือการเคลมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือนอกจากที่บัตรเครดิตใช้ไม่ได้นะครับบัตรเครดิตใช้ได้สามรายการก็คือ อาหารเครื่องดื่มแล้วก็ท่องเที่ยวนะครับอันนี้ใช้บัตรเครดิตแลกแค่สามรายการ นอกนั้นสิ่งที่ใช้ทั้งหมดก็คือการเคลมทั้งหมดนะครับสวัสดิการเคลมทั้งหมด ผู้ที่หกสิบเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดใครหกสิบ ก็คือเกษียณเลยนะครับผู้น้อยนี่ไม่ต้องทำงานแล้วถ้าถ้าปฏิรูปนะครับรับฟรี ไปเลยนะครับสองเดือน สองหมื่นครับสองหมื่นต่อเดือนนะครับห้าพันทุกสัปดาห์ก็เครดิตก็จะเข้าทุกสัปดาห์เลยนะครับ ตอนนี้ผู้น้อยนะครับที่หกสิบ ตอนเกษียณนะครับหรือหกสิบขึ้นไปแหละไม่ต้องทำงานเลยนะครับ หกสิบขึ้นไปแล้วก็ไม่ต้องทำงานอีก ก็จนกว่าจะเสียชีวิตนะครับก็รักษาตัวยันต่างประเทศนะครับ ก็คือ การศึกษาเหมือนกันนะครับการศึกษาก็ส่งไปเรียนต่างประเทศเหมือนกัน จะมีการสอบผู้ที่สอบได้ก็จะคัด ตัวให้ไปเรียนต่างประเทศนะครับ ตั้งแต่ระดับ ปริญญา โทนะครับปริญญาโทปริญญาเอกนะครับ จะเรียนปริญญาตรีในประเทศเราก่อนนะครับ ถ้าไม่งั้นก็มีสาขาพวกวิศวะหรือสาขาไหนยากๆก็ต้องส่งไปเรียนที่ต่างประเทศนะครับปริญญาตรี ก็อยู่ที่กระทรวงศึกษานะครับ ตอนนี้ก็คือ สวัสดิการก็คือทุกอย่างเคลมนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรเคลมหมด ไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะครับ ผืนนาล่มเคลมนะครับมีอุบัติเหตุอะไรเคลมหมดเพลิงไหม้เคลมนะครับทุกอย่างเคลมหมด ทุกรายการคือฟรีนะครับ ก็คือรัฐบาลจะเป็นผู้จัดการทั้งหมดนะครับ ข้อเก้านะครับกระทรวงเดิมที่มีอยู่จะเกิดการปฏิรูปให้มีมาตรฐานสูงกว่าเดิมนะครับแล้วก็ก่อตั้งกระทรวงใหม่เฉพาะทางขึ้นมาตามความเหมาะสม ก็คือกระทรวงที่ได้กล่าวไปแล้วก็คือกระทรวงมหาดไทยนะครับ ก็มีส่วนแยกออกไปก็ตั้งก็เป็นกระทรวงใหม่ก็คือ กระทรวงการปกครองระเบียบของสังคมนะครับ แยกออกจากกระทรวงมหาดไทย แล้วก็ กระทรวง กระทรวงการท่องเที่ยวเนี่ยให้เปลี่ยนใหม่เป็นกระทรวงการท่องเที่ยวศิลปะบันเทิงและกีฬา กระทรวงใหม่เลยตั้งกระทรวงใหม่เลยก็คือกระทรวงสุขอนามัยนะครับ แล้วก็กระทรวงโภชนาการ กระทรวงสุขอนามัยดูแลเรื่องของความสะอาดทั้งประเทศนะครับทั่วประเทศเลย ก็พวกแม่บ้านทำความสะอาดต่างๆนะครับ ก็ทุกรายการเลยนะครับที่เกี่ยวข้องกับความสะอาดกระทรวงนี้ จะเป็นผู้ดูแลก็ต้องผู้ที่ มีความรู้ความสามารถที่จะดำรงตำแหน่งก็คือบริษัทพวกที่มีความรู้ระดับประเทศนะครับถึงจะได้ชิงชิงตำแหน่งได้ กระทรวงนะครับเจ้ากระทรวงหรือใครก็ตามแต่ที่จะลง มีความรู้ทางด้านความสะอาดนะครับสามารถลงได้ก็คือเทียบอาวุธการศึกษาและก็เทียบ ระดับงานปัจจุบันที่คุณทำก็คือหัวหน้าแม่บ้านทั้งหลายแหละที่เป็นใหญ่ๆครับถ้าไม่มีระดับประเทศก็เอาระดับจังหวัด มาแข่งกันมาชิงตำแหน่งกันนะครับแล้วก็อีกโซนนึงก็คือกระทรวงโภชนาการก็เช่นเดียวกันนะครับ ผู้ที่มีความรู้ทางด้านอาหารกระทรวงโภชนาการอันนี้ดูแลเรื่องของวัตถุดิบนะครับที่จะต้องลำเลียงมาแล้วก็แจกจ่ายทั่วประเทศ ก็คือผลผลิตทางการเกษตรนะครับเพื่อแจกจ่ายไปยังศูนย์อาหารทั่วประเทศนะครับวันนี้ ต้องดูแลเรื่องรสชาติของอาหารนะครับ อนามัยของอาหารนี่แยกมานี่เรื่องอาหาร คือความสะอาดของอาหารนะครับอันนี้อันนี้ไอ้สุขาอนามัยนี่เรื่องความสะอาดที่ไม่ใช่เรื่องของอาหารนะครับ เนี่ยโภชนาการเกี่ยวข้องกับออ ยนะครับ สุขอนามัยนี่เกี่ยวข้องกับพวกสาธารณสุขนะครับแต่แยกออกมา ก็คือ กระทรวงโภชนาการก็หาผู้ที่ เชี่ยวชาญนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องกับอาหารโภชนาการต้องควบคุมเรื่องของเมนูรสชาติอาหารด้วยอาหารดั้งเดิมต้องรักษาไว้ พวกเมนูใหม่อะไรก็อีกแบบ คือก็ต้องคัดเลือก วัตถุดิบที่จะทำอาหารเนี่ย แบบไหนแล้วก็สั่งวัตถุดิบจากต่างประเทศด้วยนะครับ ก็คือมีรายการแล้วก็ไปที่กระทรวงดาบไอกระทรวงพาณิชย์นะครับ ยื่นเรื่องไปที่กระทรวงพาณิชย์เพื่อเพื่อให้ซื้อรายการต่างๆของวัตถุดิบจากต่างประเทศที่จะต้องทำอาหาร ในประเทศนะครับ รายการทุกรายการเลยนะครับดูแลเรื่องพวกนี้ กระทรวงท่องเที่ยวกระทรวงท่องเที่ยวศิลปะบันเทิงและกีฬานี้ ก็คือกระทรวงการท่องเที่ยวแล้วก็พวกศิลปะศิลปิน นักดนตรีนักร้องในบันเทิงนะครับนักแสดงแล้วก็กีฬาอยู่กระทรวงนี้นะครับสังกัดกระทรวงนี้ กระทรวงฝ่ายปกครองก็ระเบียบกระทรวงกระทรวงการปกครองระเบียบของสังคมนี่ก็ บอกรายละเอียดไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ข้อสิบพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวทั้งในส่วนของธรรมชาติและส่วนของผังเมืองใหม่ตามระเบียบของการปฏิรูปสูตรฟรีนะครับ ก็คือ ก็คือถ้าเกิดสถานที่ท่องเที่ยวชายฝั่งชายทะเลอย่างเงี้ยที่สวยงามอยู่แล้วหรือว่าทุกที่นะครับที่แบบเราเราขายธรรมชาติสวยงามแล้วเราก็อนุรักษ์ แล้วก็รักษา พัฒนามันให้สะอาดเลยอย่างนั้นนะครับแล้วก็ส่วนของผังเมืองที่ว่านี่ก็คือมีการก่อสร้างสิ่งใดให้มันเป็นระเบียบขึ้นสำหรับสถานที่ท่องเที่ยว ที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ ก็อาจจะมีการสร้างสนามรถแข่งนะครับก็น่าจะให้ทาง ทางช้างหรือกับสิงห์นี่ครับทางสิงห์หรือช้างเนี่ยกับช้างเนี่ยเอาไปดูแลไปรับไปดูแลนะครับ ก็ต้องดูก่อนนะครับเรื่องของโครงการเรื่องของสนามฟอร์มูล่าวันรถสุดวัน สุดวันสุดทูแล้วก็รถแข่งทั้งหลายแหละ ให้เป็นสนามที่เป็นมาตรฐานระดับโลก แต่ก็ต้องดูที่งบประมาณแล้วก็ดูรายละเอียดอีกทีนะครับ ก็จะให้พวก บริษัทที่เกี่ยวข้องกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหลายแหล่แล้วก็เครื่องยาชูกำลังเนี่ยครับ เข้ามาบริหารทีมแต่ละทีม ก็ต้องดูดูหารือกันอีกทีนะครับจะจะมีความสามารถจะทำกันได้หรือไม่นะ ก็เพื่อพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็บันเทิงทั้งหมดนะครับสายบันเทิงสาย ดนตรีศิลปะพวกนี้ก็แหล่งท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับก็ต้องมีแบบ shopping mall นะครับ จะมี shopping mall สำหรับขายผลงานงานฝีมืองานศิลปะ แล้วก็จะมี street art นะครับถนนที่เป็นถนนศิลปินศิลปะทั้งหลายแหละ พวก นักร้องนักดนตรีที่แบบไม่ใช่เป็นแบบ ออกสื่อนะครับไม่ใช่เป็นแบบวงดนตรีที่เป็นชั้นนำของประเทศ ก็คือคล้ายๆเปิดหมวกหรือวงดนตรีตามเล่นดนตรีตามผับตามบาร์ร้านอาหารอะไรแบบนี้ก็ไป สามารถไปแจมได้นะครับเพราะว่าคุณรับเงินเดือนกันทั้งนั้น ก็ไปไปแจมที่ street art นะครับถนนพวกศิลปิน ก็ตามพื้นที่ท่องเที่ยวนะครับก็น่าจะเป็นภาคใต้ภาคตะวันออกอะไรนี่นะครับ พื้นที่ที่เป็น ชายฝั่งนะครับ แล้วก็ข้อสิบเอ็ดนะครับ ยกเลิกการเก็บภาษีทุกรูปรูปแบบ ยกเลิกสถาบันการเงินการประกันภัยมูลนิธิ และการซื้อหุ้นต่างประเทศนะครับยกเลิกทั้งหมด ก็ไม่มีการเก็บภาษีอีกแล้วนะครับเพราะว่า ทรัพย์สินทั้งหมดเงินทั้งหมด ไปอยู่ที่ธนาคารกลางหมดแล้วนะครับก็เลยไม่ไม่มีการเก็บอะไรอีกแล้วนะครับ